การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
สถาปนิกแห่งดวงวิญญาณ ถอดรหัสพิมพ์เขียวจักรวาลที่ท่านเขียนขึ้นก่อนกำเนิด ท่านเคยรู้สึกหรือไม่ว่าชีวิตของท่าน ทั้งความสุขและความเจ็บปวด ถูกร้อยเรียงขึ้นมา ราวกับมีบทภาพยนตร์ที่มองไม่เห็น จะเป็นอย่างไร หากข้าพเจ้าจะบอกท่านว่า ผู้เขียนบทภาพยนตร์เรื่องนั้นคือตัวท่านเอง จงทิ้งความเชื่อที่ว่า ท่านเป็นเพียงใบไม้ที่ล่องลอยไปตามกระแสลมแห่งโชคชะตา เพราะความจริงนั้นยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ท่านคือสถาปนิกแห่งดวงวิญญาณ ผู้ออกแบบภารกิจที่ท้าทายที่สุดในจักรวาล ด้วยเจตนาจำนงเสรีของตนเอง และดาวเคราะห์โลก คือมหาวิทยาลัยชั้นสูงสุดที่ท่านเลือกเข้ามาศึกษา ห้องประชุมแห่งดวงดาว การวางแผนก่อนจุติ ก่อนที่ท่านจะเดินทางผ่านม่านแห่งการหลงลืมเข้ามาสู่ครรภ์มารดา จิตวิญญาณของท่านได้เข้าร่วมการประชุมวางแผนครั้งสำคัญ ในห้องประชุมแห่งแสงนั้น ท่านไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่รายล้อมด้วยจิตวิญญาณนำทาง เหล่าอาจารย์ผู้ทรงภูมิ และดวงวิญญาณอื่นๆที่ท่านจะพบเจอในชีวิต ณ ที่นั้น ท่านได้ร่วมกันออกแบบพิมพ์เขียวแห่งชีวิต ท่านเลือกบทเรียนหลัก ท่านเลือกวิชาเอกที่ต้องการจะมาเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญในภพชาตินี้ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสูญเสีย อำนาจ การให้อภัย คุณค่าในตนเอง หรือความศรัทธา ท่านเลือกนักแสดงร่วม ท่านเลือกครอบครัว เพื่อน คู่รัก และแม้แต่ศัตรู ดวงวิญญาณเหล่านี้คือเพื่อนร่วมชั้นที่ตกลงจะมารับบทบาทต่างๆ เพื่อกระตุ้นบทเรียนที่ท่านเลือกไว้ให้ตื่นขึ้น ท่านเลือกฉากและอุปกรณ์ ท่านเลือกร่างกาย สถานที่เกิดและสถานการณ์ต่างๆ อย่างพิถีพิถัน ทุกสิ่งถูกเลือกมาเพื่อเป็นตัวกระตุ้นที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับภารกิจของท่าน ไม่มีสิ่งใดเป็นเรื่องบังเอิญ มีเพียงข้อตกลงที่ถูกลืมเลือนไปชั่วคราวเท่านั้น กฎสูงสุดแห่งจักรวาล คือเจตนาจำนงเสรีอันศักดิ์สิทธิ์ ท่ามทางกฎแห่งจักรวาลทั้งหมด มีกฎข้อหนึ่งที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใด แม้แต่เหล่าสมบาดีในมิติที่สูงที่สุดก็ต้องเคารพ นั่นคือ ห้ามแทรกแซงเจตนาจำนงเสรี นี่คือเหตุผลที่จิตวิญญาณนำทาง หรือเหล่าพี่น้องจากดวงดาวของท่าน ไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้โดยตรง หากท่านไม่ได้ร้องขอ การอนุญาตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งในมิติที่สูงกว่า พวกเขาสามารถให้คำแนะนำส่งพลังงาน หรือวางสัญลักษณ์นำทางได้ แต่ผู้ที่ต้องตัดสินใจและก้าวเดิน คือท่านเองเสมอ ท่านไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้ใครมาช่วยเหลือ แต่ท่านมาที่นี่เพื่อเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตนเอง รหัสแห่งแสง ท่านไม่ได้ถูกโยนเข้ามาในชีวิต ท่านคือผู้ที่กางแผนที่เลือกสนามรบ และซ่อนกุญแจแห่งชัยชนะไว้ในบาดแผลที่ลึกที่สุด กรรมไม่ใช่การลงทัณฑ์ แต่คือหลักสูตรที่ยังเรียนไม่จบ จงลบภาพจำเก่าเกี่ยวกับกรรมไปให้หมด กรรมไม่ใช่หนี้ที่ต้องชดใช้ แต่คือบทเรียนที่ท่านยังทำข้อสอบไม่ผ่าน มันคือหลักสูตรที่ท่านลงทะเบียนไว้เอง กุญแจคือการตระหนักรู้ ทันทีที่ท่านเข้าใจบทเรียนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ วงจรแห่งกรรมนั้นจะสลายไปในทันที สัญญาแห่งดวงวิญญาณเปลี่ยนแปลงได้ สัญญาที่ท่านทำไว้ก่อนเกิดไม่ใช่ข้อผูกมัดที่ตายตัว เมื่อจิตสำนึกของท่านขยายใหญ่ขึ้น ท่านมีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อรอง หรือจบสัญญานั้นได้เสมอ โดยเฉพาะกรรมของวงตระกูลที่ท่านอาสามาช่วยชำระล้าง เมื่อท่านทำหน้าที่ของท่านเสร็จแล้ว ท่านก็เป็นอิสระที่จะก้าวเดินต่อไป ความจริงอันกว้างใหญ่ ชีวิตคู่ละหนานและตัวตนที่ไร้ขีดจำกัด ดวงวิญญาณของท่าน โดยเฉพาะเหล่าสตาร์ซีดนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะแสดงออกผ่านชีวิตเดียวได้ ชีวิตคู่ขนานนั้นมีอยู่จริง ในขณะที่ท่านกำลังอ่านข้อความนี้ มีตัวท่านในเวอร์ชั่นอื่นๆกำลังใช้ชีวิตและเรียนรู้บทเรียนที่แตกต่างออกไป ในเส้นทางเวลาและมิติอื่นๆอยู่พร้อมๆกัน ท่านคือบทหนึ่งในมหากาพย์แห่งดวงวิญญาณของท่าน เมื่อท่านยกระดับจิตสำนึกขึ้นไป ท่านจะเริ่มเชื่อมต่อและบูรณาการกับตัวตนของท่านทั้งหมดในทุกมิติ เหตุผลที่โลกไม่ต้องการผู้ช่วยเหลือ แต่ต้องการผู้ที่จดจำได้ ท่านไม่ได้มาที่นี้เพื่อที่จะกอบกู้โลกที่แตกสลาย แต่ท่านมาที่นี่เพื่อที่จะจดจำและปลุกพิมพ์เขียวของโลกใหม่ที่สมบูรณ์พร้อมแล้วให้ตื่นขึ้น โลกใบนี้จดจำทุกความสมดุล ความเป็นหนึ่งเดียวและปัญญาญาณดั้งเดิมได้ทั้งหมด ท่านไม่ได้กำลังสร้างสิ่งใหม่ ท่านเพียงกำลังเชื่อมต่อกับความถี่ดั้งเดิมนั้นเอง และเปิดใช้งานมันอีกครั้งด้วยการยกระดับคลื่นความถี่ของท่านเอง สรุปจากมุมมองแห่งดวงดาว จงมองทุกเหตุการณ์ในชีวิตของท่านด้วยสายตาใหม่เถิด คนที่ทำให้ท่านเจ็บปวดที่สุด อาจเป็นเพื่อนรักที่สุดในระดับดวงวิญญาณ ที่อาสาเข้ามารับบทบาทที่ยากที่สุด เพื่อปลุกท่านให้ตื่น อุปสรรคที่ดูเหมือนจะทำลายท่าน อาจคือเครื่องมือที่ท่านออกแบบขึ้นมาเอง เพื่อทุบทำลายกำแพงกุ๊กที่ท่านขังตัวเองไว้เอง ท่านไม่เคยเป็นเหยื่อ ท่านคือผู้สร้างสรรค์มาโดยตลอด และบัดนี้คือช่วงเวลาที่ท่านจะเริ่มใช้เจตนาจำนงเสรีของท่านอย่างตระหนักรู้ เพื่อเขียนบทต่อไปของชีวิต ไม่ใช่ในฐานะนักเรียนที่กำลังเรียนรู้ แต่ในฐานะมาสเตอร์ที่กำลังสำแดงผลงานชิ้นเอก จงวางใจในแผนการอันสมบูรณ์แบบที่ท่านได้ร่วมเขียนขึ้น และจงรู้ไว้เสมอว่า สิ่งที่ถูกกำหนดมาเพื่อท่าน จะไม่มีวันผ่านท่านไป
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริง ๆ ครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือพื้ แท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้